เออ อันนี้มันแก้อะไรได้
ป้องกันโรคเสื่อมเลยอ๋อคือไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรเนาะ
ไอ้ อืม อืมมันมันมีแต่ว่าก็ไป
ข้อเท้าข้อ
เป็นไรบ้าง ที่มีปัญหาตอนนี้
มีปัญหาบอกจะได้จับให้จะได้หาย
อืม อืมมีคือขาเรื่องเวลามันเวลาเนี่ยมันแรงหนักตัวมันหนักอะไรเงี้ยตัวมันหนัก
ปวดเข่า
ไม่ปวดหรอกนะขาแต่ว่า
หัวเข่า
มันล้าเออมันล้ามันล้าไปหมดอะเออเวลามาเดินทำงานเนี่ยมันเดินไม่ค่อยจะไหวเงี้ยเนาะบางทีอ่ะมันเป็นเงี้ย
เมื่อยขาล้าขา ล้าขา อ๋อ
แต่ว่าเนี่ยวันนั้นไปเปิดว่าไปเปิดประตูลมแล้วเออมันได้เดินได้ก่อนชั่วได้
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วป้าอายุเท่าไหร่แล้ว
อืม จะบอกห้าเก้าก็ไม่บอกนะหกสิบแล้ว
หกสิบแล้วเนาะ
อืมหกสิบอืมหกสิบ
โอเคอันนี้ก่อนกินผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้ก็คือคุณป้าคุณป้าอะไรนะ
จะเออจะ อด
ป้าออสเนาะ
อืม
<laughs> ป้าออสวันนี้ก็คือเรามาสัมภาษณ์ก่อนก่อนกินตอนผลิตภัณฑ์ น้ำว่านหางจระเข้ของคุณหมอสิทธวีนะครับเดี๋ยวหลังกินเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งเนาะว่าหลังกินแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ